เอาละครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาล่าท้าผีกัน มาถ่ายผีกันนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเท้าผมถ่ายมาได้หนึ่งนาทีแล้วผมยังไม่ได้เริ่มเฮียอะไรเลย เฮ้ยอะไรมาซาซาเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยแม่ใครเนี่ย แม่ใครเนี่ยไอ้เฮียมันอยู่เนี่ย พ่อพ่อพ่อมึงพ่อมึง พ่อมึง แม่ใครนั่งตรงนั้นอะ เฮ้ยแล้วนี่ขาพ่อใครเนี่ย ไอ้ชิบหาย เฮ้ยมีกุญแจ เฮ้ยกุญแจ ไปเลย ไม่มีใช่ไหมอ่ะโอเคเฮ้ยพ่อมึง พ่อมึงพ่อมึงไอ้พ่อไอ้สัตว์คุย เฮ้ย หัวพ่อใครเนี่ย อีห่า ปักมาเฮ้ย พ่อมึงข้างหน้ามีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยมี นี่ มีศพใครนอนไม่รู้แอ่งแมงตรงนี้ ผมจะเจออะไรไหมอ่ะอุ้ย พ่อมึงตาย กูเห็นมึงนะ ฮัลโหลกูเห็นมึงนะไม่ใช่กูไม่เห็น มันซาแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เปิดได้ไหมอ่ะ เอ้าไอ้แห่ประตูประตูโง่อะ คุย แม่งโอเคได้กุญแจมาแล้วแล้วเปิดเปิดโอเคเปิด ว้าว โอ้ย คุณแม่ ตบหัวหลุดเลยสัตว์ คิดว่ามึงน่ากลัวเหรอ น่ากลัวนักเหรอ กูไม่กลัวหรอกแม่งฟังอะไรดูอะไรอ่ะ เฮ้ยมีแม่สองคนไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย ไงทางออกโอเคมีกุญแจเจอกุญแจแล้ว เฮ้ย ตีนพ่อใครแล้วเนี่ย มึงอะ โอเค พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง น่าจะตีนพ่อไอ้ใช่ไอ้ห่านั่นแหละผมว่าใช่อ่ะครบแล้วเดี๋ยวรอแล้วรอแล้วรอแล้ว ออกกันดีกว่าออกจากที่นี่ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว ที่นี่มีแต่ขาพ่อใครไม่รู้
LOL.
ออกกันดีกว่าออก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  เยี่ยม กูไม่เล่นอีปลี หน้ากูหายหรือเปล่าทางนี้ด้วยกันกูไม่เล่นแล้วโอเคไหมบ๊ายบาย